สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาชมบอนสีนะคะ ตัวเทพของเรานะคะที่อยู่ในบ้านนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะท่านผู้ชม มาให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าสวยงามขนาดไหนนะคะนี่ก็คือเป็นบางส่วนนะคะมาดูต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้เนาะ ลูกไม้ อันนี้เราซื้อหัวมาปลูกนะคะลวดลายเขาก็จะขึ้นมาสวยนะคะกัดสีขึ้นมาเลยนะคะ ใบไหนใบใหญ่นะคะก็จะขึ้นมาแบบ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ยังสีสดงดงามเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราเลี้ยงนอกตู้ เวลาใบใหม่เขา ขึ้นมาเนาะใบที่เขาเกิดก่อนแล้วเขาก็จะ แห้งเหี่ยวไปนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีใบ มีใบที่สวยๆอยู่สามใบนะคะที่ เข้มชัดเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนใบก่อนนะคะก็คือขอบเขาจะแห้งแล้วเพราะว่าเลี้ยงนอกตู้เนาะเจอลมแรงนะคะท่านผู้ชม หลอดใหม่กำลังจะขึ้นมานี่ค่ะ เขาสวยตลอดของเขานะคะ แล้วมาเรามาดูนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็คือนางไหมของเรานะคะ นางไหมนี่ก็ใบใหญ่ตลอดกาลนะคะขึ้นมาใบไหนก็ อลังการเลยค่ะท่านผู้ชม ใบใหญ่มาก นี่ค่ะ เห็นทีไรก็สดชื่นนะคะใบเขาใหญ่ นางไหมนะคะ นางไหมนี่ก็ใบอยู่ได้ก็ประมาณ ที่สวยๆนะคะขึ้นได้ก็ประมาณสามใบ สามใบพอใบที่สี่ใบที่ห้า ถ้าใบใหม่ขึ้นมาแทนเขาก็จะขอบใบแห้งนะคะ เลี้ยงนอกตู้นะคะ ไม่มีอะไรอบนะคะไม่มีถุงครอบไม่มีอะไรคลุมเขานะคะ เจอแดดเจอลมนะคะ แต่ว่าเราก็เอา ตั้งไว้ใต้ต้นไม้ บังแสงแดดจ้านิดนึง นี่ค่ะ แต่ใบใหญ่จริงๆค่ะท่านผู้ชม แดงเด่นนะคะ แดงเขียวนี่สีสดมากเลยนะคะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะก้านเขาใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม ดูค่ะ ที่บ้านก็ปลูกปลูกไว้หลายต้นอยู่นะคะแต่เราพาท่านผู้ชมมาชม บางส่วนก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะอิเหนานะคะท่านผู้ชมอิเหนาก็สวยใช่ย่อยนะคะ ดูเข้ากับสี ขาวแล้วก็กระดูกใบเขียวนะคะท่านผู้ชม เห็นแล้วก็สวยงามอีกแบบนะคะ นี่ค่ะ ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บอนสีโบราณนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะอ่า ต้นนี้คือม่วงมงคลนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเราจะ เอาถุงครอบไว้นะคะ ถุงครอบไว้เห็นไหมคะใบเขาก็จะสวยแต่ถ้าเราไม่ครอบเขาจะมีแค่ <coughs> ประมาณสองใบนะคะ แต่ถุงครอบก็จะ พอพอหลอดใหม่แทงขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะหลอดเขาก็ใหญ่นะคะ ต้นนี้ก็คือ ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลสีสวยมากนะคะสีม่วง มีทุกสีนะคะบ้านเรา สีแดงเขียว ขาวเขียวนะคะ แล้วก็ม่วงนะคะท่านผู้ชม ม่วงเอาลืมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนี่ค่ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้มงคลนะคะเศรษฐีเรือนในนะคะ ชื่อเขาก็เป็นมงคลนะคะ สวยมากนะคะถ้าใส่กระถางใหญ่นะคะต้นนี้ เขาก็จะ มีดอกเล็กๆอยู่นะคะนะเห็นเห็นไหมคะก้านดอกเขา ก้านดอกเขาแต่ว่าตอนนี้เราใส่ถุงดำเนาะ มันก็เลยยาวได้แค่นี้จริงๆใบเขายาว ยาวมากนะคะท่านผู้ชม แล้วแต่กระถางที่เราจะจัดไว้ว่าถ้ากระถางใหญ่นะคะ เขายาวเป็น สามสิบเซนได้นะคะท่านผู้ชม เป็นฟุตได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะ นี่ค่ะที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอาทิตย์ก่อนนะคะ ตอนนี้เขาแทงใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ใบที่ใบแรกที่เราซื้อมานะคะเราก็ได้ เอาทิ้งไปแล้วนะคะเพราะว่าใบเขาไม่สวย แต่ตอนนี้ก็มี เหลือสี่ใบนะคะ เขาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเขาเป็น เป็นบอนที่ ก้านใบ ถือว่าก้านใบแข็งแรงนะคะ สีดำนะคะนี่ค่ะ เพชรเจ็ดสีแต่ของเราไม่ด่างนะคะท่านผู้ชม ไม่ด่าง เพราะว่าเราซื้อมาไม่น่าจะมีแบบว่าแม่ไม่น่าจะด่างนะคะเพราะว่าเขาขาย ตอนนั้นใบเดียวเขาขายให้ หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยหรือห้าร้อยนี่แหละ นี่ค่ะแต่ตอนนี้ ใบเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม กัดสีออกมานะคะยังไม่เต็มใบเท่าไหร่นะคะ ประปลายนะคะ ล่าสุดนะคะนี่ค่ะใบนี้ล่าสุดก็จะ กัดสีเรื่อยๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะท่านผู้ชม นี่พระเอกในบ้านนะคะ ชายชลนะคะท่านผู้ชม ถ่ายให้ชมอีกนะคะเพราะว่า คนทำคลิปชอบมากนะคะ สวย ชมทุกวันก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมส่วนต้นนี้ก็ครอบถุงไว้นะคะท่านผู้ชม ครอบถุงไว้ใบเขาเลยเยอะค่ะ นี่ค่ะใบมีทั้งหมด กี่ใบแปดแปดใบเจ็ดใบเจ็ดใบใบที่แปดกำลังแทงหลอดนะคะ เราก็จะไม่เด็ดทิ้งนะคะใบเราก็ยังถือว่าเขาก็ยังสวยนะคะ ในเมื่อใบเขาไม่แห้งเราก็เอาไว้อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วแต่นะคะบางท่านก็บอกว่าถ้าอยากจะให้ ใบ ที่เขาขึ้นมาใหม่โตเราก็เด็ดใบเล็กๆทิ้งนะคะ แต่ว่า เราสังเกตดูแล้วนะคะต้นใหม่เขาก็ถ้าได้สารอาหารครบนะคะเขาก็โตเหมือนกันนะคะ โตใบโตออกมาสวยนะคะเห็นไหมคะ สังเกตจาก หลอดนี้เลยค่ะที่เขาแทงหลอดขึ้นมาใหม่นะคะท่านผู้ชม หลอดเขาถ้าจะใบเล็กใบใหญ่นี่เราสังเกตหลอดเขาได้เลยนะคะว่า หลอดขนาดนี้นะคะ ใบเขาก็ไม่น้อยหน้าสองสามใบเนี่ยนะคะเพราะว่า ขึ้นมานี่หลอดประมาณเดียวกันเลยนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นคลิปก่อนๆนะคะที่เราถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ ก็จะ ใบก็จะประมาณนี้นะคะ หลอดก็เท่ากันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ มีทั้งหมดกี่ใบนะคะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ใบที่แปดกำลังแทงหลอดนะคะท่านผู้ชม เราเห็นแล้วว่าสีของเขาออกมา สีแดงอย่างน้อยๆก็เกือบครึ่งใบนะคะ เพราะว่าม้วนออกมานี่แดงละส่วนหนึ่ง ส่วนปลายอาจจะเขียวนิดนึงนะคะ สังเกตได้นะคะ แต่ที่ออกมาแดงใบก่อนๆนะคะ ใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือ ปลายใบเขาจะแดงหมดนะคะ ที่ออกมานะคะ ส่วนส่วนส่วนหลอดนี้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ปลายใบเขาก็จะไม่แดงนะคะ มีเขียวนิดนึง เดี๋ยว วันไหนที่เขาใบเขากลางนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมว่า หลอดเขาเป็นอย่างนี้นะใบเขาเราจะมาลุ้นต่อว่าเขาจะแดงแบบไหนนะคะ แต่ที่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ เวลาออกมาแต่ละใบ ออกมาทั้งเจ็ดใบเนี่ยนะคะ ที่ออกมาแล้วนะคะ ไม่มีเหมือนกันสักใบเลยนะคะ เรามาดูใบที่แปดนะคะว่าเขาจะเหมือนกันไหม แต่เราว่า ไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เพราะเห็นจากลักษณะใบปลายใบละ คาดคะเนได้เลยว่า ไม่เหมือนแน่นอน เพราะว่าดูจากไอ้ที่เต็มใบนะคะท่านผู้ชม เนี่ยใบนี้นะคะ ใบ ที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ปลายใบเขาก็จะแดงหมด ส่วนใบนี้ก็ปลายใบแดงหมดนี่ก็คือล่าสุดไม่เหมือนแน่นอน ส่วนใบนี้ก็ เกือบจะฮาล์ฟนะคะ เกือบจะครึ่งใบแต่ก็ ไม่ครึ่งใบนะคะ ตรง ตรงโคนใบก็ยังมีเขียวนะคะ ต้นนี้ก็จะมาอีกลวดลายหนึ่งแน่นอนท่านผู้ชม ปลายใบ เขียวน่าจะครึ่งใบ เกือบเกือบครึ่งใบสีแดงแล้วก็มี ปลายใบเขียวนะคะ เดี๋ยวก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยนะคะ ต้นนี้จะเป็นหนุมานอมพลับพลานะคะ ส่วนต้นนี้เราก็เลี้ยงมา เนี่ยค่ะ ซื้อมาก็ น่าจะไล่ๆกันกับต้นบอนสีชายชลนะคะ แต่ต้นนี้เขาก็จะช้าหน่อยนะคะท่านผู้ชม หนุมานอมพลับพลานะคะ นี่ค่ะ สีเขาสวยนะคะ แต่ว่าใบเขาเหมือนโตไม่เต็มที่นะคะ เป็นเพราะอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ ต้นนี้เราก็เลี้ยงไว้โดยที่เราไม่ได้ เอาถุงพลาสติกคลุมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถุงพลาสติกคลุมดูว่าเขาอาจจะโดนลม อาจจะไม่โตต้นนี้ คนขายเขาบอกว่าเป็นจอมนะคะ จอมก็คือต้นที่เขาผ่าหัวไปแล้วนะคะ ผ่าหัวไปแล้วแล้วก็เหลือแต่ ตรงจอมเขานะคะ นี่ค่ะ หนุมานอมพลับพลานะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมบางส่วนนะคะ บอนสีของเรา ก็มีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมแต่เราเลี้ยงไว้ชมที่บ้านนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ